สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้แอดได้มาอยู่ที่วัดป่ากุดแท่นนะครับ สถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาที่นี่ด้วยนะครับ ตรงนี้คือภูมิเก่านะครับ ภูมิเก่าในขณะที่แอดมายืนอยู่นี่นะครับขนลุกหมดเลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เป็นภูมิเก่าภูมิโบราณนะครับ ภูมิเก่าภูมิโบราณ นะครับน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชม คือเป็นภูมินะครับ ครับนี่คุณผู้ชมนะครับสาธุสาธุด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี นะครับ ที่ลูกหลานได้มาที่ ป่ากุดแท่นนะครับ ชื่อวัดป่ากุดแท่นเนาะ ภูมิ
กูแท่น
นะครับ ป่าบอกครับ
ป่ากูแท่น
ป่ากุดแท่นเนาะ สาธุสาธุ เป็นภูมิเก่าแล้วก็มีสระโบราณนะครับ เก่า เนี่ยคุณผู้ชมนะ อุ้ยปลาตัวใหญ่ๆ นะฮะ ไม่รู้ปลาตัวใหญ่ขนาดไหนนู้นนะครับคุณผู้ชมนะครับ เป็นสระโบราณนะครับเนี่ย เป็นสระดั้งเดิมและสระโบราณ ครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ งวดก่อนนะครับ งวดก่อนก็ จะได้ตัวเลขนะครับ56ด้วยนะครับ ทีมงานเรามางวดก่อนนะครับ ปู่ให้56นะครับ แม่นๆเลยนะครับ งวดก่อนนะครับ เดี๋ยวงวดนี้จะได้เป็นตัวไหนรอติดตามนะครับ ครับวันนี้แอดก็ได้เอาธูปเทียนนะครับ มาถวายเหมือนเดิมครับน้ำนะครับ มาถวายหลวงปู่ นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ โอ้ ครับ สาธุสาธุ โอ้ นมัสการครับพระอาจารย์ โอ้ปลาเยอะมากเลยเนาะ โอ้มันเป็นปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาจาระเม็ดปลาสวายปลาจก
ปลาจาระเม็ด คือเป็นสระโบราณนะพระอาจารย์เนี่ย
สระโบราณ
สระโบราณบ่โอ้
สระดังเดิมนั่นเองรอบ
สระดังเดิม
เพราะว่าพอจะมีครูดังเดิมรอบนะ
โอ้เป็นครูดั้งเดิมนะอาจารย์โอ้ครับ
ก็เรียกครูแท่นจะเป็น
ครูแท่นที่ชื่อวัดป่าครูแท่นก็คือครูแท่นครับ
นั่นนะเป็นครูไงเป็นครู
อ๋อ
หลวงปู่
อ๋อครับผม
ที่เราที่วัดไว้
ครับ
มันหลัก
ที่มาที่ไปตรงนี้คือหมู่บ้านรอบเอ้ยท้องนารอบแต่ว่าตรงนี้ มันเป็น เหมือนภูมิโบราณเนาะ
นั่นเป็นปราสาทเก่า
เป็นปราสาทเก่าบ่
แต่ว่าหลักฐานมันจมลงดินหมด
จมลงดินมันมีที่ที่เป็นปราสาทไหมมันมีผลเรือ
มีแน่นะตรงนั้น
พระอาจารย์พาไปดูนะครับนี่ครับชมโอ้ยเนี่ย สระโบราณมีแต่สระล้วนๆนะครับ ตรงนี้แหละครับใกล้ๆกระท่อม กระท่อมมะขามใหญ่นะกระท่อมมะขาม100 ปีนะครับหลายร้อยปีนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตตามไปดูนะครับ ปู่จะพา ไปดูนะครับ โอ้
แล้วก็มันมาอยู่เอง
โอ้ปลาที่อู้ อู้ อู้วัว ขนาดนี้เลยเหรอ อู้
อันนี้มีปลาดุกอุยมาไหนที่มันเข้ามาอยู่เองธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติมาอยู่เองอู้ตัว
แล้วก็ปลาดุกยักษ์ก็ปล่อยที่ไปซื้อจากตลาด
โอ
ที่กำลัง้จะฆ่ามาปล่อย
อ๋อเขาก็คือปล่อยสัตว์ที่ว่าปล่อยนกปล่อยปลา
ปล่อย นั่นแหละปล่อย พอตลาดที่เขากำลังจะเชือดเขาก็เอามาเป็นกะละมังมาเทปล่อยไว้
ตอนนี้มันตัวใหญ่เลยเนาะ แล้วก็แปลกอาจารย์ตรงนี้มันร่มรื่นจนปลาชอบอยู่ด้วย
นั่นแหละ มาปล่อย
แท่นบัลลังก์
หลังที่ละ
นี่นะ
ทายมันกระทังดอกไม้ทับไว้เห็นไหม
โอ้ที่ว่าแท่นบัลลังก์
ไม่เคยสังเกตใช่ไหมผม
ไม่เคยสังเกตเลยครับมาครั้งแรกก็
นี่ทำมันนะ
โอ้เนี่ย
บัลลังก์โบราณนะบัลลังก์หิน
โอ้หลังหินโบราณด้วย ใช่ใช่
อันนี้มัน
ไปดูบัลลังก์ศิลาแลงหน่อยนะ
ไม่ใช่มาที่อื่นนะมันอยู่นี่แหละ
นี่นะ นี่อะไรครับ
นี่แหละบัลลังก์ศิลาแลงดังเดิมของเขา
โอ้บัลลังก์ศิลาแลงดั้งเดิม เป็นหินดั้งเดิม
เขตปราสาทเขาแต่มันจมเขาเลยไม่ปล่อย
อ๋อ มีปราสาทที่มันจม
เป็นสิ่งมาจึงยกเลิก โยมเขาเอาหินไปเขาเอากลับมาเนี่ย
เขาไปแล้วอยู่ไม่ได้
สมัยก่อน เนี่ยเสาอ่ะ ไอ้เรียกว่าโยนีเป็นอะไร สองมือที่หรือเขาจะตั้งสมัยของ
ในประจานเมื่อกี้นี้
ยุคของนั่นแหละยุคของศิวะ
ศีวะโอ้
ยุคของอินดู อินดูรุ่งเรืองเนี่ย มันเป็นบัลลังก์หลวงปู่นั่งบัลลังก์นั่นเนี่ย
อ๋อบัลลังก์
บัลลังก์โบราณนั่นนี่
บัลลังก์โบราณ
อ๋อที่หลวงปู่สวงนั่งเนี่ย
โอ้ดิ นี่
บัลลังก์โบราณเลย
แหละแท่นนี่แหละแท่นบัลลังก์โบราณเนี่ย
แท่นบัลลังก์โบราณโอ
มันเป็นแท่นเนี่ย้ นี่เป็นแท่น โยนีแท่นเนี่ยนี่ก็พิงเป็นบัลลังก์โบราณ
ค่ะ
เนี่ยเขาไว้
อันนี้เป็นศิลาแลงปะคะ
ศิลาแลงเนี่ยเสาเนี่ยตัวศิลาแลง
ตัวศิลาแลงเลยตัวนี้
ดังเดิมเขา นี่แหละที่เขาเอาขึ้นมาจากสระเขาถูกหวย58ปีนั้น
โอ
โอ้
<laughs> 3 ตัว
้
ที่จะสร้างนั้นแล้วไม่ได้สร้างโยมเขา
อืม
ออกมาก็เห็นเต็มๆเลย
ค่ะ
โอ้
ก็โยงขึ้นมาจากสระนั้นไมโครมันโยงขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
จะมีอยู่เสาหนึ่งในต้นหนึ่งฝั่งนู้น
ภูมิเก่าโอ้ยเนาะ
ภูมิเก่าเนาะค่ะเนาะ
เนี่ยบัลลังก์ที่เอาขึ้นมาไว้ในวันนี้อันนี้ก็อันนี้ไว้
บัลลังก์หมดเลยครับ
บัลลังก์เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นบัลลังก์เป็น
ปราสาท
ปราสาทตับๆลงไป
โอ้
แต่เขตนู้นแหละ ถ้าคุณลงไปจะเห็นเลยตัวหินเนี่ย
อืมค่ะ
แต่โดนทำลายไงโดนที่ยุคที่เขาล่าของเก่าอ่ะ
จ้ะ
โอ้
ก็มาขุดทำลายหมด
ล่านิคมขอมขุดบัวของโบราณโบราณ
หลวงปู่สวงจึงเวลามาเนี่ยเขาจึงให้หามาไงมาไหว้พระองค์ที่เป็นพระโบราณนะอยู่ข้างในเนี่ย
พระโบราณพระปูน
ดูได้ไหมพระอาจารย์
พระปูนโบราณ
ดูได้ไหมครับ
ได้
หลวงพ่อทองสุข
วันตะโนน
โอ้ท่านเคยมานี่ไหม
ก็มานี่แหละนี่ถ่ายข้างหลังสมัยก่อน
แล้วท่าน หลวงพ่อท่านจัดปฏิบัติธรรมที่นี่นะ
โอ
หลวง้พ่อทองสุข
หลวงพ่อทองสุข
บ้านตะโนน
มาตะโนน
ท่านก็มาที่นี่เนาะปฏิบัติ
มา แต่เป็นห่วงสมัยมาอยู่องค์เดียวสมัยก่อน
อ๋อ
แต่ยังมาหน้าทางเราจะมา
ครับเดี๋ยวตาม
เมื่อก่อนมีบัลลังก์มีเป็นโบสถ์รอบวิหาร
สามารถบวชได้ยังครับแต่หรือว่า
เพราะว่า ไม่แต่ก่อนอาจจะได้สมัยก่อนแต่สมัยนี้ไม่ได้มันเป็นแต่ทำสังฆกรรมได้หมดยกเว้นบวช
ไม่ได้ บวชอ๋อทำสังฆกรรม
เพราะว่ามันต้องใช้สีมาไงตามกฎหมาย
ขออภานปฏิบัติได้
สการที่ว่าสังฆกรรมทุกที่ได้หมด
ในจำลองเข ตไว้ก้อนหินเนี่ย
ไป
มีโบราณเขาปฏิของสมัยก่อนเขาสวดจน
โอ้
สมัยที่เขา จัดปฏิบัติธรรมสมัยก่อนนะ มาทา นี่โครงการต่อไปเราจะเปลี่ยนหลังคาวิหารหลังนี้แหละ
โอ้จะเปลี่ยนหลังคาหลังวิหารนี้ โอ้สาธุ
เสร็จเรื่องโคฝั่งนู้นก่อน
ปู่ลองเปิดไฟนิดหนึ่ง
โคดง
ไหนลายมือหลวงปู่สวงเลยบอกครับ
หลวงปู่สวงเลยนี่
ครับ
อยากดู
ครับขออนุญาตนิดหนึ่ง พระอาจารย์โอ้สาธุสาธุสวยสวย เนี่ย
ไอ้นั่นเกือบเขาจะลบนี่ไม่ให้ลบ
ตัสสะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ลบเลย เข้าใจ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
หลวงปู่ก็จารึกอักษรไปแล้ว
ไหนครับ
สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
โอ้
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสร
ตรงนั้นพระอาจารย์ที่นี่
นะ
ณังคัจฉามิ
โอ้ตรงที่หลวงปู่จะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจ
นี่ไง
โอ้
ฉามิทุติยัมปิสังฆังสร
นี่ ไปนู่น
โอ้ตามตัวข้างล่างเลยโอ้ตัวเล็กมาก
ณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นี่ จะมีแค่กี่บัลลังก์อ่ะหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
หกแผ่น
หกแผ่น
หก
มิ
นี่
นะโมพุทธายะ
อ๋อ
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์
หลวงปู่เข้ามานี้ต้องหามมานะจากแผ่นกระดานที่อยู่ตรงที่สร้างตรงนั้นไว้
ทำไมต้องหามมาครับ
แกจะนั่งพักปฏิบัติอยู่ตรงนั้นสมัยก่อน
อังคีทา
มันก็อยู่ใต้ต้นตรงเนี้ย
วันทา
โอ
ต้นตะแบก้ เลยย้ายไปอยู่ตรงนู้น
หังวันทามิสัพพ
ครับ เวลาหลวงปู่เข้ามาหลวงปู่สวงเข้ามาก็จะ
ตอนนี้
ธัมม
มากราบองค์นี้เสร็จ
ปูเช
กราบนี้เสร็จสมัยที่ยังอยู่กับหลวงปู่เนี่ยแต่ก่อนยังไม่ได้สร้างไหมแต่ก็ทำเป็นรูป
มิ ตาปะละ
รูปพุทธรูปหินแต่มันองค์เล็กมากแต่ว่า
ครับ
ครอบทับ
ครอบทับ
ปูแต่ก่อนยังไม่ได้สร้างศาลานี้เนี่ยสร้างแค่นั้นเองนิดเดียวพอเสร็จก็หลวงปู่
อ๋อ ครับ
จะมานั่งตรงนี้
ครับและของโบราณที่มีศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่นี่ ปู่มีอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดฮะที่
อ๋อจะเป็นหินโบราณไงข้างในนี่แหละ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิดได้มาอยู่ใน
เปิดไม่ได้เรา
คือปิด
ยกลงไปเลยเพราะว่ามันจะมีแสงลงประจำแต่ก่อน
มันแสงลมยังไงครับ
เนี่ยที่สมัยนั้นที่ปฏิบัติอยู่ครบตามที่หลวงปู่บอกก็ให้ครบ พอครบ4 ปีก็ให้ลูกแก้วมาเลย นั่งสวดมนต์อยู่ตรงนี้แหละตกลงมา นี่ก็ไม่ได้สนใจนึกว่าเด็กมันเฟี้ยงมาจากไหนเอ้าใครจะมาเฟี้ยงกลางดึก แต่ก็ไม่ได้สนใจสวดมนต์เสร็จหยิบขึ้นมาดูมันสว่าง
สว่างเลยลูกแก้ว
นึกว่าพี่ปอบ <laughs> ไม่ว่าไม่คืน
โอ้
ก็เลยไม่ได้สนใจเสร็จสวดมนต์เสร็จ ก็เลยเรียกให้โยมเขามาเหยียบ อันนี้ 1,500 1,800 อะไรวาง
แต่ลูกแก้วยังอยู่ไหมจ๊ะ
นะ
โอ้ลูกแก้วยังอยู่ไหมครับท่าน
อยู่ใน ไหนๆก็ไม่รู้ยังไม่ ปกติปีหน้า
โอ้จะเปลี่ยนหลังคาจะเป็นโบ
เป็นโครงเหล็ก
เป็นโครงเหล็กบ่ แต่ว่าโบสถ์ก็อาจจะยังไม่ได้สร้างแต่ว่า
เปลี่ยนหลังคาแล้วก็จะฉาบขึ้นมาใหม่ให้ปรับปรุงเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าขึ้นสูงกว่าเก่าหน่อยเป็นเหล็กอย่างนี้แหละ ให้ปลวกมันกินไง
โอ้ตอนนี้ปลวกกินหมดแล้วเนาะ
ปลวกมันกินหมดแต่โยมถ่ายมาเมื่อกี้นี่เป็นไม้จริงนะปลวกมันกิน เอาอะไรค้ำไว้
เห็นนะปู่ไม่เคยทำพระป่าไม่เคยอะไรมาเลย
ไม่เค
ไม่เคยขอไม่เคยได้อะไรเลย
ยขอไม่เคยได้
โอ้ส่วนมากจะใช้บารมีล้วนๆ
ก็อธิษฐานถ้าใครจะช่วยก็ช่วยแล้วแต่
แล้วแต่
โยมไม่ได้บังคับ
อ๋อ คือไม่เคยว่าทำ ขอพระป่าแจกซองแจกซองนี่ไม่เคยมีเลย ตามที่ไม่มี วัดกุแท่นเนาะ ภูมิเก่ากุแท่น
แต่ก่อนเขาเคยสมัยนั้นกันนี่บอกไม่ให้ทำไง
หลวงปู่
ทางนี้แหละบอกไม่ต้องทำแล้วพอไปโยมก็เสนออยู่ตอนนั้นก็ว่าถ้าทำให้ทำเป็นครอบครัวมาเลยโยมเลย
ทำเป็นครอบครัวมาเลยแต่ว่า
ถ้าจะพิมพ์ซองก็แล้วแต่โยมเขาครอบครัวเราเองในกลุ่มเราไม่ต้องไปกระจายอะไรให้เขาไอ้นั้นหรอก ทำโดยศรัทธาไม่ต้องไปเรียรายเขา ถ้าบอก ทำตามกำลัง
เคยเดินกับหลวงปู่สวงไหมหลวงปู่เคยเดินไหม
เคยเดินสมัยพ.ศ.
แต่ก่อน
20แหละ
พ.ศ. 20ครับ
เพราะว่า19เราบวชนี้พ.ศ. 20หลวงปู่พาไป ที่ นครวัดสมัยนั้น
ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับนะนี่ก็
อ๋อ
ในส่วนของภูมิโบราณนะครับภูมิวัดโบราณวัดกุดแท่น
ทำงานนี่ว่า
โบราณนะครับนะคุณผู้ชมนะครับได้เห็นแล้วนะครับ
กำลังที่โครงนี่ไงยังมาไม่ครบเลยเนี่ย
ครับก็นะครับก็มาร่วม
โครง ลงครัวนะ
สร้างได้นะครับ
ไม่พอเลยนะอยู่ประมาณ
ปู่วัดกุดแท่นนะ กูวัดกุดแท่นอยู่ นะครับตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์หลวงปู่สวงท่านเคยมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะตามเจาะประเด็นเรื่องประวัติของหลวงปู่สวง ว่าปู่ได้ ไปกับหลวงปู่สวงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับเฮงๆรวยๆสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม